สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตนะคะข่าวสารของจ้าวลู่ซือกันค่ะ ช่วงนี้น้องจ้าวลู่ซือก็มีภารกิจเนาะออกงานฉ่ำๆเลยนะคะ ให้กับแบรนด์ต่างๆที่น้องจ้าวลู่ซือก็รับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นโฆษกเป็นตัวแทนของแบรนด์นั่นเองค่ะ ก็สำหรับใน episode นี้แอดวานเอามาฝากสองงาน ซึ่งทั้งสองงานนั้นน้องจ้าวลู่ซือใช้ลุคนะคะ ผมสั้นในการออกงานแล้วก็มีความโดดเด่นที่สไตล์แตกต่างกันทั้งสองงานเลยนะคะ เรามาเริ่มที่งานที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีก่อนค่ะ ซึ่งงานนี้เราจะเห็นได้ว่าน้องจ้าวลู่ซือเหมือนโดนจับแต่งตัวนะคะ ออกมาในสไตล์ที่เอ่อต้องต้องส่งเสริมเทคโนโลยีดูแล้วเหมือนหุ่นยนต์อ่ะสำหรับในลุคนี้คล้ายๆหุ่นยนต์เนาะตามรูปเลยนะคะ ซึ่งงานนี้เกิดจัดขึ้นที่ซีอานค่ะเพื่อนๆชื่อว่างาน Mixc นะคะ ก็จริงๆแล้วลุคไหนก็เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดอยู่แล้วบนโลกอินเทอร์เน็ตก็บอกแล้ว ไม่ว่าน้องเขาจะแต่งตัวอะไรเคลื่อนไหวอะไรนะคะ อย่างในงานนี้น้องเขาสวมเหมือนกับเป็นสูทสีเงินนะคะก็จะมองดูว่ามีความล้ำไปในอนาคตค่ะ ผมบ๊อบสั้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์พร้อมมีผมม้ามาด้วย พอมีฉากหลังสถาปัตยกรรมที่เป็นแนวสมัยใหม่เนาะของห้างสรรพสินค้าที่ถูก set up ขึ้นมาแล้วนะคะ น้องจ้าวลู่ซือของพวกเราก็เหมือนกับมนุษย์ไซไฟนะคะ เป็นแบบหุ่นยนต์ในจินตนาการหรือว่าในนิยายทางแนววิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งลุคนี้นะคะ ทุกคนก็แบบเห็นถึงเขาเรียกว่าเห็นถึงจุดประสงค์ของงานกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องเป็นอะไรที่ล้ำๆหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยสำหรับงานนี้นะคะ ทุกรายละเอียดของจ้าวลู่ซือนั้นก็ได้รับการชื่นชมว่าเต็มไปด้วยสุนทรียศาสตร์แบบ cyberpunk เลยค่ะ แล้วก็การแต่งตานะคะ ใช้เครื่องสำอางโทนสีแบบ metallic นะคะ ซึ่งก็มีความสะท้อนแสงเย็นๆ สบายๆ ภายใต้แสงไฟค่ะ แล้วก็การแต่งหน้าเนาะปัด เอ่อ เขาเรียกว่าปัด brush on อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีความบางเบา แต่ว่าก็ช่วยส่งเสริมให้ใบหน้ามีความเขาเรียกว่าสดใสปิ๊งปิ๊งขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วตอนที่น้องเขาเอียงศีรษะเป็นมุมประมาณ สิบห้า องศาอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ้ม น้องเขาก็รู้แหละ น้องเขาเป็นศิลปินนะคะ เขาต้องหัดยิ้มหัดอะไรมาจากในกระจกอยู่แล้ว เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่น้องเขาสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีช่วงที่ตอนไลฟ์สดเพื่อนๆเห็นป่ะมีช่วงที่น้องจ้าวลู่ซือกระพริบตาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการกระพริบตาที่บอกเราอีกทีหนึ่งว่าน้องเขากำลังเหมือนกับเล่นบทเป็นหุ่นยนต์อยู่จริงๆนั่นเองเหมือนกันกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ ก็แน่นอนว่านี่ก็เป็นไฮไลท์คอนเซปต์ของงานนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เขาบอกว่าจัดมาให้สอดคล้องมากกับภาพของหุ่นจำลองในภาพยนตร์เรื่อง Blade Runner นั่นเองค่ะ ก็สำหรับความเหมาะสมที่น่าทึ่งนะคะ ระหว่างบทบาททั้งสองนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ถูกจัดเตรียมการมาอย่างดีนะคะ จากน้องจ้าวลู่ซือแล้วก็ทีมงานนั่นเอง แล้วก็เข้าใจเรื่องราวของ ของคอนเซปต์งานในวันนี้นะคะต่อไปเราไปอีกงานหนึ่งนะคะ อีกคอนเซปต์หนึ่งเลยค่ะ งานต่อมาเป็นงานของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งน้องเจ้าลู่ซือใส่แว่นตากรอบทองด้วย เพื่อนๆก็ถือได้ว่า โอ้โหค่ะ ชุดดำเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีผมอะไรทุกอย่าง งานนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งก็สวมชุดเดรสสีดำนะคะ เกาะอกประดับเลื่อมค่ะ แล้วก็ใส่แว่นกรอบทองด้วย ก็ดีนะที่เป็นน้องเจ้าลู่ซือนะคะ เอาอยู่ค่ะ ลุคนี้ดูสง่ามีระดับนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแนวสาวหวานสุดแซ่บเลยเพื่อนๆคิดเหมือนแอดหวานไหมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับสาวราตรีแบบแสนหวานนะคะ แซ่บๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ดูเอวน้องเขาซะก่อนเพื่อนๆ เพรียวบางมากเลยนะคะ ชุดนี้ไม่ค่อยสั้น แต่ว่าชุดก่อนหน้านี้ที่เป็นชุดหุ่นยนต์น่ะ สั้น แต่ว่าก็น้องเขาก็มีการ save ตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ขาน้องยาวมาก แล้วก็ใส่ส้นสูงด้วย สำหรับงานที่เป็นลุคหุ่นยนต์เมื่อสักครู่ พอมางานนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็มีการชื่นชมจากเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ที่แต่งนงแต่งหน้าด้วยนะคะ ก็บอกว่าดีนะน้องเจ้าลู่ซือนั้นคือเดี๋ยวนี้แต่งหน้าแบบที่มีไม่ไม่ใช่แนว smoky makeup อะไรแบบนี้คือทางบล็อกเกอร์จีนน่ะที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเขารู้สึกว่าน้องเจ้าลู่ซือแต่งในธีมของ smoky แล้วไม่สวยอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับแอดหวานเองหวานก็ว่าน้องเจ้าลู่ซือแต่งแล้วก็สวยทุกลุคแล้วมันก็ให้คนละบรรยากาศกันมากกว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่เป็นไรในชุดนี้นะคะ น้องเขาเสื้อผ้าหน้าผมมามาแบบเป๊ะเลยนั่นเองค่ะ ชุดเซ็กซี่นะคะ แต่ว่าไม่โป๊นะคะสำหรับชุดสีดำเนี่ยแล้วก็ตัวแว่นกรอบทองเองนะคะ เรียกได้ว่าขจัดความก้าวร้าวของชุด คือความแข็งของสีดำเนาะมาเจอสีทองของกรอบของแว่นตาเข้าไปก็ส่งกลิ่นอายของความเรียกอะไรความอ่อนโยนแล้วก็ความดูเรียบหรูมีระดับนั่นเองนะคะ คือบอกแล้วถ้าเป็นน้องเจ้าลู่ซือใส่มันก็จะดูดี แต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่รอดนะ คือชุดเกาะอกสีดำแล้วก็กรอบแว่นตาสีทองแบบชัดขนาดนี้น่าจะไม่รอด <laughs> นอกจากนี้ accessory นะคะ พวกต่างหูอะไรต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเล่นไฟเป็นอย่างดีค่ะ ทำให้น้องเจ้าลู่ซือก็งดงามโดดเด่นนะคะแล้วก็เกิดกระแสขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ตจีนค่ะ ถึงสไตล์การแต่งตัวที่น้องเจ้าลู่ซือใส่แว่นตาแบบนี้ก็บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นสไตล์ปัญญาชนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วไอ้แว่นตากรอบทองนี่ก็กำลังฮิตทั่วอินเทอร์เน็ตเลยเพื่อนๆเขาซื้อกันใหญ่เลยนะคะ <laughs> ก็ก็ดีนะเอออ่าได้น้องเจ้าลู่ซือใส่อะไรก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับเหล่าบรรดาร้านค้าด้วยนะคะ ก็เขาบอกว่าสไตล์เนี้ยไอ้แว่นกรอบทองแบบนี้เลยบนเถาเป่านะคะ ขายหมดภายในไม่กี่วินาทีหลังจากที่น้องเจ้าลู่ซือปรากฏตัวในอีเวนต์นี้แหละค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการชื่นชมว่าเออเนี่ยจะมา present แว่นตาใช่ไหมก็ต้องใช้อายไลเนอร์ที่ไม่หนามากอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้หนามากก็เวลามองผ่านแว่นตาเข้าไปมันจะดูหมองๆไม่สวยนั่นเองค่ะ เอ้ยอ่ะนะคะ ก็เอาอยู่หมดนะคะ ทุกสไตล์สำหรับ sister เจ้าของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ มาที่ฝั่ง hater กันบ้างนะคะ ลุคผมสั้นนี่โดนอะไรบ้างค่ะ กลุ่มอินเทอร์เน็ตนะคะ กลุ่มชาวเน็ตจีนที่เป็นพวกน่าจะเป็นพวก hater เนาะก็เกิดการล้อเลียนขึ้นมานะคะ ประมาณว่าอะไรเนี่ย เอาผมวิกอะไรมาใส่อะไรเงี้ยนะคะ วิวัฒนาการของผมทั้งดำทั้งแดงเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็โดนเยาะเย้ยน้องเจ้าลู่ซือโดนเยาะว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลียนแบบละซี่นะคะ ก็ว่าไปแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะก็มีพอให้ระคายเคืองแล้วกันค่ะ <laughs> ก็รู้ไว้แล้วกันว่าเออ hater เขาว่าอย่างไร มันมันก็ไม่มีอะไรจะให้มาติจริงๆนะ เพราะว่าน้องเจ้าลู่ซือเขาก็สวยไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยโดนแยกติเป็นส่วนๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกผมหรือไม่ก็เออประชดไปว่าเหมือนเกิร์ลกรุ๊ปเลียนแบบเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากการกลับมาคราวนี้ของเจ้าลู่ซือนะคะ ทุกคนก็สังเกตว่าคือเจ้าลู่ซือเนี่ยคือเหมือนกับเป็นแบบเอ่อ inner ของความมีแฟชั่นอย่างจริงจังเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การไล่ตามเทรนด์อะไรต่างๆ แต่ว่าเจ้าลู่ซือนั้นมักจะ mix and match แล้วก็มีรายละเอียดที่เก็บได้หมดจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นการหาไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่จะแต่งในในสไตล์นั้นๆนะออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นตัวของเจ้าลู่ซือมากที่สุด ดังนั้นแล้วก็เลยได้รับคำชมว่าทุกลุคมีความสดใสนะคะ แล้วก็มีสไตล์ที่โดดเด่นทุกๆลุคเลยในช่วงที่กลับจากการพักฟื้นมานะคะ แล้วก็มีเนาะกลุ่ม hater บางคนก็บอกว่านี่จะมาใส่ชุดสีดำอะไรในช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วปัญญาอ่อนมากเลยเนาะใส่ชุดอะไรก็ได้เนาะมันก็อยู่ที่คอนเซปต์ของของผู้ที่จ้างของ host ของอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละเออ hater มันต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งในการจะเอามาตำหนินั่นเองนะคะ แต่ว่าดูๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆโตๆที่จะไปกระทบใจของน้องเจ้าลู่ซือได้ค่ะเอาละค่ะ ก็ยินดีกับน้องเจ้าลู่ซือด้วยนะคะ ที่ช่วงนี้สดใสแล้วก็สวยขึ้นมากจริงๆสะพรั่งเลยนะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามผลงานของน้องเจ้าลู่ซือต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวรอตอนนี้รอติดตามโปรเจกต์ซีรีส์ของน้องเจ้าลู่ซือมากๆเลย อยากให้น้องเขามีแบบบทดีๆนะคะ เข้ามาแล้วก็น้องเขารับเล่นในโปรเจกต์ที่แบบสามารถจะมีความสบายใจแล้วก็มีทีมงานดีๆด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ